2 ปี
ตอนนั้นก็ดัดไป ก็มันก็เกือบจะถึงฝั่งฝันแล้วเกือบจะฟันเกือบจะเข้าแล้วครับ
ค่ะ
แต่คุณหมอเขาบอกว่าฟันเกือบจะเข้าจริงแต่จากไทม์ไลน์ที่มันจะต้องเข้าเนี่ย
อือฮึ
มันยังไปไม่ถึงครึ่งเลยทำให้เขาถือว่า
อือฮึ
น่าจะไปต่อไม่ได้เขาก็เลยให้ผมหยุ
อือฮึ หยุด
ดจัดแล้วก็เตรียมตัวที่จะให้จัดในรูปแบบที่เตรียมตัวผ่าตัดนะครับหยุดทำใจไป7-8
อือฮึ
เดือนคือเหมือนกับมันมีช่วงโควิดเข้ามาด้วยก็เลยทำให้ระยะเวลาในการที่จะได้จัดฟันเนี่ย มันยืดไปอีกจนกระทั่ง
อือฮึ
ไป หาคุณหมอเตรียมตัวที่จะ ปรึกษาเรียบร้อยว่าจะผ่าตัดเดือนไหนกำลังจะเข้า
ค่ะ
เครื่องมือจัดฟันแล้วครับก็ได้มารู้จักกับ
อือฮึ
Fastbraces ก่อน
อืม
วินาทีนั้นผมก็รู้ว่าโอเค เรากำลังจะก้าวขาไปผ่าตัดแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดเรา อันนี้มันจะมีอีก choice หนึ่งที่มันอยู่ๆมันเข้ามาอยู่ๆก็เข้ามากับเราเข้ามาหาเราอ่ะ ก็เลยไม่มีอะไรจะไม่ได้ทดลองแล้วอ่ะนี่เป็นครั้งสุดท้ายก็โอเคงั้นลองเปิดใจเพื่อมาเจอกับ
อ่าฮะ
Fastbraces แล้วก็มาทดลองดูครับ